สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดกอน Samurai Thailand เนาะวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเป็นชุดหินลับมีดเนาะสำหรับ ลับมีดหรือว่าลับดาบนะครับลับคมดาบเนาะก็จะเป็นงานของโนบุนากะนะครับซึ่งหินตัวเนี้ยตีตรามาเลยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 1,000 กริตและก็ 6,000 กริตนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับใน 1 ชุดจะมีอะไรบ้างนะครับ ใน 1 ชุดนะครับจะเป็นกล่องแบบนี้เนาะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับมา 1 ชุดนะ ภายในกล่องนะครับก็จะมีอยู่5 ชิ้นนะครับอยู่ 5 ชิ้นก็จะมีชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกตัวนี้จะเป็นฐานไม้ไผ่นะครับ เป็นฐานไม้ไผ่เนาะข้างใต้นะครับจะมียางสำหรับยึดนะครับ ยึดพื้นนะไม่ให้ลื่นนะครับไม่ให้ไหลนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่หินนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นยางรองหินนะครับ เป็นยางรองหินลับมีดเนาะ นี่นะครับเอาหินลับมีดใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่ฐานนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวจับคมดาบ จับคมมีดนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวตั้งองศานะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้ให้ทีหลังนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหินลับมีดนะครับ หินลับมีดก็จะมี 2 ด้านนะ จะมี 2 ด้าน ด้านสีขาวตัวนี้จะเป็น 6,000 กริตสีขาวจะเป็น 6,000 กริตนะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงิน ตัวสีฟ้านะครับ จะเป็น 1,000 กริต แบบนี้จะเป็น 1,000 กริตนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของโนบุนากะนะครับ ติดอยู่กลางหินลับมีดแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ข้างๆก็จะมีระบุตัวเลขนะครับ 1,000 กับ 6,000 นะครับ แบบนี้ ต่อไปนะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหิน ปรับหน้าหินลับมีดนะครับสำหรับเวลาเราลับไปนานๆนะครับ หินลับมีดมันจะมีเขาเรียกว่าส่วนเว้าส่วนโค้งขึ้นนะ เนื่องจากเรากดหินลับมีดนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเนี้ย ถูหน้าหินลับมีดนะครับ ให้มันมี ให้หน้าหินลับมีดมันเสมอกันนะครับ เวลาเราจะลับคมนะครับ แต่แรกๆอ่ะเราไม่ต้องถูนะครับ เพราะว่าเขาปรับหน้าหินมาให้เรียบอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ หินลับมีดก่อนที่เราจะใช้นะครับ ให้เอาไปแช่น้ำก่อน นะครับ ตัวนี้นะให้แช่น้ำก่อนประมาณ 10 นาทีนะครับ10 นาที 20 นาทีได้หมดเลยนะครับนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาวิธีการใช้ วิธีการประกอบนะครับ แบบนี้เลยนะครับใส่ยางนะใส่ยางรองพื้นนี่แบบนี้ เห็นไหมใส่ยางเข้าแบบนี้ปุ๊บวางในฐานไม้ไผ่ วางในฐานไม้ไผ่เสร็จปุ๊บนะครับ แรกๆเราไม่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือปรับหน้าหินนะครับ ตอนนี้มันเรียบอยู่แล้วนะครับเขาปรับมาให้มันเรียบอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ราดน้ำเทน้ำนะครับ เทน้ำไปปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้วิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้นะ อย่าเอาเข้าตรงๆแบบนี้ มันเข้าไม่ได้นะครับ อย่าไปแงะไปอ้านะครับ อย่าไปแงะไปแงะอ้าแบบนี้ ให้เสียบเข้าทางปลายแบบนี้ เห็นไหมนี่มันจะมีร่องแบบนี้นะครับ เอาปลายมีดปลายดาบเสียบเข้าไปปุ๊บลูดมาเลย เห็นไหม แบบนี้ เสียบตรงสันนะครับ เสียบตรงสันไม่อย่าเสียบตรงคมนะครับ เสียบตรงคมจะไปลับคมยังไงนะ มันลับไม่ได้นะครับ ต่อไปเราก็วาง วางทาบแบบนี้นะครับ เห็นไหมวางทาบไปเลยนะครับ นี่มันจะอยู่ในแนวคมนะครับ ในแนวคมนะพอวางทาบปุ๊บเราก็ถู ถูไป ถูให้แบบคล้ายๆกับแบบเฉือนขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เฉือนขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ ถูไป แบบนี้มันจะง่ายนะครับ มันจะได้คมมันจะเสมอกันนะครับ เห็นไหม คมมีดคมดาบมันจะเสมอกันนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าคนที่ถนัดแล้วนะครับ อย่างผมถนัดแล้วนะครับ ผมจะไม่ใช้นะครับ ผมจะดู แนวคมนะครับ แนวคมเดิมเห็นไหม วิธีการดูแนวคมเดิมก็คือ เวลาเราทาบมันจะไม่มีร่องตรงคมนะครับ มันจะไม่มีร่อง เนาะมันจะไม่มีร่องของ เป็นร่องดาบอะร่องคมเข้าไปนะครับเวลาทาบแบบนี้เนาะมันจะไม่มีร่องปุ๊บเราก็ถูไปเลย นะครับ ถูไปทางเดียวนะครับ ถูไปทางเดียว ถูไปทางเดียว แบบนี้ ถูไปถูไปนะครับ แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ เสียบไป ก็ค่อยๆค่อยๆหัดไปนะครับ จนเราจำองศา ของมีดของดาบได้นะครับ เนี่ยเราก็ถูไป นี่เป็นวิธีการลับคมเบื้องต้นนะครับ ลับคมเบื้องต้น ลับคมเบื้องต้น นะครับ นี่ เราก็จับดูนะครับ พอมันโอเค รู้สึกว่าโอเคละเดี๋ยวเราลับอีกฝั่งหนึ่ง วิธีการลับอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อกี้เราถูไปข้างหน้าใช่ไหม วิธีการลับอีกฝั่งหนึ่งก็แค่ ทาบองศา ถูกลับมานะ ดึงกลับนะครับ ทาบองศาปุ๊บดึงกลับ แค่นี้คมแล้ว นะครับ ดูมันจะไม่กินใบมีดใบดาบนะครับ นอกจากคมอย่างเดียวนะครับ เห็นไหม มันจะไม่มีรอยนะครับ นี่เลยนะ แล้วก็ถูถูไป แค่นี้ก็คมแล้วนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็คมแล้วนะครับ สำหรับมีดที่เปิดคมมานะครับ ใช้คมใช้ได้ นี่เนาะ เห็นไหมแค่นี้ก็คมแล้วนะครับ อยากให้คมกว่านี้ก็เอาไปสะบัดหนังนะครับสะบัดหนังก็เป็นการเก็บเกสรนะครับ ตอนนี้มันยังมีเกสรอยู่ที่คมดาบอยู่ที่คมมีดอยู่นะครับ จะเป็นเกสรเล็ก ๆ เป็นเกสรของเหล็กนะถ้าเราอยากให้มันไม่สะดุดนะครับ ไม่สะดุดเราก็ไปรับ สะบัดกับหนังนะครับสะบัดกับหนัง มันจะไม่สะดุดนะครับ ตอนนี้มันมีเกสรนะครับ คมก็จริงนะครับ แต่มันยังสะดุดอยู่นะครับ แล้วดาบลับยังไง ดาบก็ลับเหมือนมีดนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นขนาดแบบทันโตะนะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบคาตานะมันยาวไปนะครับ มันจะแนะนำลำบากหน่อย ก็เหมือนเดิมนะครับ ราดน้ำ นะครับ หินนี้ต้องแช่เรียบร้อยนะราดน้ำปุ๊บ ถ้าเป็นดาบก็เหมือนกันนะครับอยากใช้ตัวตั้งองศาก็แบบนี้เสียบเข้าไป จะเริ่มจากตรงไหนก็ปรับระดับตรงนั้นนะครับจะเริ่มจากตรงนี้ก็เอาทาบแบบนี้แล้วก็เริ่มจากตรงนี้ ค่อยๆไปไล่ไปแล้วก็ลูดไปไล่ไปนะครับมันจะยาวหน่อยไล่ไปลูดไปนะครับแต่ถ้าคนที่ถนัดแล้วอย่างผม ผมก็ไม่ปรับนะครับผมก็ใช้แบบนี้เลย ดูแนวคมปุ๊บลูดเลย นี่แบบนี้ ดูแนวคมปุ๊บลูดเลย อันนี้นะครับคือ ผมถนัดแล้วนะ เนี่ย ลูดเลยปุ๊บ ถูไปแบบนี้นะครับ พอจับดูแล้วมันรู้สึกว่าคมก็กลับด้านนะครับกลับด้านแล้วก็ลูดเข้าหาตัว นะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับ นี่ เอาจน จับดูแล้วรู้สึกว่าคมก็พอนะครับถ้าเราจับแล้วว่ามันคมแล้วก็พอ อันนี้เอาคร่าวๆนะอย่า ไม่ทำให้ดูนานนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป โอเคพอละ อันนี้ต้องเอาไปสะบัดหนังอีกทีนึงอยากให้คมกริบต้องไปสะบัดหนังอีกทีนึงนะครับ อันนี้ลับคมให้พอประมาณนะครับ นะเห็นไหม ก็คมแล้วนะครับแค่นี้นะครับสำหรับชุดหินลับมีดเนาะก็ราคานะครับราคาทั้งชุดเลยนะครับทั้งชุดเลยนะครับจะมีหิน ปรับระดับหน้านะครับแล้วก็ตัวตั้งองศานะครับหินลับมีดเนาะหินลับมีดสองฝั่งแล้วก็มียางรองหิน แล้วก็ฐานไม้ไผ่นะครับฐานไม้ไผ่แบบนี้ทั้งชุดนี้นะครับราคาอยู่ที่690 บาท690 บาทนะเอาไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเอาไปคือแช่น้ำปุ๊บก็ตัวเนี้ยคีบใบมีดใบดาบปุ๊บถูได้เลย ถูเลยนะครับถูจนพอใจนะครับถูจนรู้สึกว่าคมนะครับแล้วก็เคล็ดลับอีกทีก็ หาหนังมานะครับหนังกลับนะครับหนังกลับมาเอา คมมีดตรงเนี้ยสมมตินี่เป็นหนัง นะครับสมมตินี่เป็นหนังนะครับ ปุ๊บ เราวางกับโต๊ะกับอะไรก็ได้นะครับที่มันเรียบๆเนาะ ก็ ถูไปเลย ลูดคม กับหนังกลับนะครับลูดคมแบบนี้ ลูดอีกฝั่งหนึ่งก็ลูดกลับมา จะลูดไปลูดกลับแบบนี้ก็ได้ นะครับลูดจน เกสรเนี่ย เกสรตรงคมเนี่ยมันหายมันหมดนะครับแล้วก็มาลองกรีดกระดาษดูมันจะไม่สะดุดนะครับโอเคก็ชุดหินลับมีดก็690 บาทนะครับส่งฟรีทั่วประเทศเนาะใครสนใจใครอยากได้นะตอนนี้มีมาอยู่ที่50 ชุด นะครับสำหรับชุดหินลับมีดมีมาอยู่ที่50 ชุดใครอยากได้นะ ตั้งแต่2ชุดขึ้นไปผมคิด เดี๋ยวผมคิดราคาส่งให้นะครับ2ชุดขึ้นไปผมคิดราคาส่งให้นะครับถ้าเอาชุดเดียวก็690นะครับนะใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันมีอยู่50 ชุดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ หินลับมีด มีดเนี่ยสวย ใครอยากได้มีดแบบนี้ มีขาย มีขาย